สวัสดีครับ MooTodLong ครับผมวันนี้มา ไม่ใช่เซเว่นอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้พอดีว่าผมไปซื้อของที่ แม็คโครครับแม็คโครนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมก็จะมารีวิว ของที่แม็คโครครับ วันนี้นะครับเป็น ฮันแทนขนมปังไส้กรอกจากแม็คโครเย้ มีอยู่หกชิ้นนะครับขนมปังไส้กรอกนะครับราคาอยู่ที่สี่สิบสองบาทแม่เจ้าแม่งถูกมากเลย แม่งถูกมากเลยนี่เครื่องคิดเลข เดี๋ยวเอามาหารนะครับสี่สิบสองหารหกเท่ากับ ชิ้นละเจ็ดบาทแม่เจ้าทำได้ไงวันนี้แล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคกลับมาแล้วนะครับวางสายเรียบร้อยไปแล้วนะครับหวังว่าจะไม่มีใครโทรมาอีกนะครับผม <laughs> โอเคลองแกะเลยนะครับผม เป็นรายการไม่ใช่ ASMR นะครับคือกินไปด้วยคุยไปด้วย <laughs> ทำไมต้องปากเบี้ยวๆด้วยนะครับผม ท่านท่าน โอ้ยกลิ่นขนมปังหอมมากครับผมเป็น ผมต้องการแบบนี้แหละไส้กรอกสีแบบเนี้ย เห็นไหม เห็นไหมไส้กรอกต้องสีนี้ครับ ด้านหลัง ด้านหน้า <laughs> ด้านข้าง กินแล้วนะครับผม ใช่เลยอะไส้กรอกต้อง เนี่ยผมต้องการไส้กรอกแบบนี้นะครับบางบางทีบางวันบางอารมณ์นะครับมันอยากกินไส้กรอกเนี่ย ถ้าเทียบกับไส้กรอกแบบ เซเว่นหรืออะไรอย่างเงี้ยดีๆหน่อยอะ รสชาติมันไม่ได้นะแต่ แต่ความต้องการมันมีอะนึกออกปะ บางครั้งแบบเฮ้ยเราอยากกินไส้กรอกสไตล์เนี้ย <laughs> เนื้อขนมปังก็อร่อยนะผมผม ที่เนี่ยผมซื้อประจำ คุ้มครับ แล้วเป็นยุคแบบนี้นะ ต้องประหยัดนะครับประหยัด ผมก็ต้องประหยัดเหมือนกัน กาแฟโอ้ เยี่ยมละครับฝนฝนลงเม็ดแล้วนะครับ ก็จะคุยว่าพอดีว่าผมใช้มือถือมีอยู่สองรุ่นนะครับ ผมใช้มือถือนี่นี่เริ่มคุยแล้วนะ ก็คือผมมีใช้อยู่สองรุ่นนะครับ ก็คือรุ่น รุ่นแรกของ เอส อี นะครับ iPhone เอส อี รุ่นแรกเลย ที่ผมเคยทำวิดีโอ แล้วก็ iPhone เจ็ด นะครับ ที่ผมจะมาคุยก็คือเรื่องคนแก่ครับ คือผมอายุมากแล้วนะ มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ คือเอานิ้วไปสัมผัสจิ้มๆเนี่ย มันเริ่มไม่ตอบสนองแล้ว <laughs> คือไฟในร่างกายแม่งเริ่มหมดแล้ว แบตแม่งเริ่มหมดอะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับ อาจจะแบบว่าเป็นคุณแม่หรือ คือเป็นเป็นญาตินะครับ สมมติว่าน้องๆจะไปสอนวิธีการทำวิธีการใช้ของ iPhone หรือ Android หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่าไปหงุดหงิดนะครับ ที่เขาบอกว่ามันกดไม่ได้อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ คือผมเริ่มแล้วนะครับ คือมันไม่ค่อยตอบสนองนิ้วเราแล้วนะครับ <laughs> เพราะอายุมันอายุมันเยอะขึ้นครับ ไฟฟ้าในร่างกายแม่งเริ่มจะหมดนะ แบต แบตแม่งเริ่มเสื่อม <laughs> คือมันจะมาแบบกระทันหันมากเลยนะครับ อยู่ดีๆก็จะมานะครับ เหมือนสายตายาวของผมนะ อันนี้คือส่วนตัวผมนะครับ ที่มา มันมา บางคนก็อายุถึงแล้วก็ไม่มานะครับ ผมไม่ลืมเลยนะครับ คือเลยวันเกิดอายุ สี่สิบ ไปแล้วนะครับ มีอยู่วันหนึ่งครับ ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาแบบปกตินะ แล้วก็มองดูมือถือปุ๊บ แต่มองไม่เห็นเว้ย ต้องห่างๆ ถึงจะ เอ้ย เห็นเว้ย แม่งมาแล้วเว้ย เริ่มสายตายาวแล้วเว้ย แม่งแบบแบบมา มากระทันหันมากเลยนะครับ ผมก็เลยสันนิษฐานว่า สมองอ่ะ คือพยายามถึงที่สุดแล้ว <laughs> คือในสมองน่าจะมีการ์ดจอนะ การ์ดจอให้แบบ มัน มันประเมินผลอะ <coughs> คือมันเริ่มแล้วแหละ มันเริ่มสายตายาวแล้วแหละ แต่แบบว่ามันฝืนไง ฝืนใช้ memory แรม เริ่มอะไรของกราฟิกอะ ในสมองอะ นะครับ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง สมองจะบอกว่า เฮ้ย กูไม่ไหวแล้ว กูพอแล้วนะ กูไม่ไหวแล้ว มันก็เลย โย คือทิ้งเลยอ่ะคือคือไม่ไหวแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ย พอตื่นขึ้นมาปุ๊บอ้าวที่ผามองไม่เห็น ใกล้ๆมองไม่เห็นต้องไกลๆอย่างเงี้ย ถึงจะเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ย เรื่องสัมผัสเหมือนกันครับผมก็ผมคิดเองนะอันนี้คือสมองเขาแบบพยายาม คือคงมีโรงไฟฟ้าอยู่ในร่างกายเนี่ย <laughs> มีโรงงานไฟฟ้าอยู่ในร่างกายแล้วแบบ มันมันเป็นไฟฟ้าอะไรสักอย่างใช่ไหมผมผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนนะระบบมันเป็นยังไงนะแต่ว่าแบบ คงบอกสมองว่าเฮ้ยคือก่อม็อบอะแบบไม่ไหวแล้วโรงงานเราแม่งผลิตแบบพลังงาน มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว นะครับ ก็เลยจะเริ่มนะครับเริ่มนะครับ ไอโฟน เจ็ด พอพอได้อยู่พอได้อยู่ <laughs> แต่ iPhone เอส อี เริ่มแล้วครับ เริ่มที่จะสัมผัสแม่งไม่ค่อยได้แล้วคือเทคโนโลยีนะผมว่านะเทคโนโลยีมันจะแบบดีขึ้นดีขึ้นนะ iPhone เอส อี ผมเริ่มแล้วครับ แล้วก็พยายามนะครับผมพยายามแบบเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเอ้ย <laughs> เปลี่ยนมุมตลอดไม่ได้ ไม่ได้ผลสรุปก็คือไม่ได้ผลนะครับผม บอกให้ฟังนะครับ น้องๆอนาคตนะครับอันอันไกลหรืออันใกล้ผมไม่รู้นะคนที่ดูอยู่นะครับ ขึ้นเลขสี่เมื่อไหร่นะครับเตรียมตัวและเตรียมใจครับ มันจะต้องมา บางคนอาจจะไม่มาแล้ว เรื่องสายตายาวนะครับ เดี๋ยว หมดอันนี้ก็พอแล้วกันนะครับแล้วก็เลิกคุยเลยนะครับ เรื่องสายตายาวนะครับผมเป็นคนสายตาสั้นนี่ อันนี้คือแว่นสายตาสั้น ตอนเด็กๆผมคิดว่า เฮ้ยผมสายตาสั้นเว้ย นะครับพอเราแก่ขึ้น สายตามันยาวแปลว่าผมก็ไม่ต้องใช้แว่นดิมันจะได้ balance กัน ผมคิดอย่างนี้นะ ผิดนะครับผิด สายตาสั้นเหมือนเดิม แล้วบวกเข้าไปอีกก็คือสายตายาวแม่งเข้ามาเพิ่ม <laughs> สุดยอดครับนึกว่าจะ balance กันแบบบวกลบแม่งเป็นศูนย์ไม่ใช่นะลบก็ลบไปบวกก็บวกไปแม่งอยู่อย่างเงี้ย ต่างคนต่างอยู่อ่ะ เราคิดค่าเช่าได้ไหมแม่งต่างคนต่างอยู่ <laughs> อยู่ในสายตากูเนี่ย <laughs> ไร้สาระมาก แต่ บอกไว้ก่อนนะครับน้องๆเดี๋ยวต้องเจอ โอเค เดี๋ยวมีโทรศัพท์เข้ามาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ ฮัลโหลครับ อ้าว มุมกล้องอาจจะเปลี่ยนนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผม ก็คุยโทร ไม่ได้คุยโทรศัพท์ครับ คือรับสายไม่ทัน แล้วก็ผมโทรกลับไปก็ไม่ได้รับนะครับ ก็เลย ถ่ายต่อครับ ก่อนที่จะมีโทรศัพท์ใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะต้องปิดรายการแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาลองกินขนมปังไส้กรอก จากแม็คโครนะครับ ซื้อหาซื้อได้ที่แม็คโครนะครับ น่าจะทุกสาขานะครับผมลองดูแล้วกันนะครับ หกชิ้น สี่สิบสอง บาท ถูกมาก และ อร่อย งับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมยกนิ้วนะครับ ถ้ายังไม่ได้ติดตามช่องหมูทดลองก็ช่วยกดติดตาม ช่องหมูทดลองด้วยนะครับ วันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ ไปละบ๊ายบายไซโยนาราสวัสดีครับ
Get up! Get up! Get up!